เอาเลยฮะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผม Holland Ezy คือแบบไม่ได้เจอกันนานมากๆนะครับ นี่เป็นคลิปแรกเลยนะครับของปี 2023 และนี่คือเกม Popscene นะครับ เกมจากค่าย MD นี่อีกแล้วนะครับ หรือว่า MD นั่นแหละนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างทุกคน ผมหายไปนานมากหลายเดือน ก็ล่าสุดนะครับ ไม่กี่วันมานี้ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งจากเกมค่ายนี้นะครับเขาบอกว่าอยากให้ผมสอนเล่นเกม Popscene ให้หน่อยนะครับ แต่เอาจริงๆนะ ผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับ ก็พอเห็นแล้วก็แบบ ผมก็ไม่เคยมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็ยอมรับว่าเคยโหลดนะ แต่ว่าแบบเล่นไม่เป็นนะครับ มาเรามาดูกันเถอะว่าเกมนี้มันเป็นยังไง ก็จากที่ผมลองคร่าวๆนะครับ มันจะเป็นแบบว่า อย่างแรกเนี่ย ไออันที่สองแล้วกัน ก็เป็นเพลง อะไรอย่างงี้นะ ตัวละครแบบเอาจากตัวจริงมาหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ใครก็ไม่รู้นะ แล้วก็อันเนี้ยซื้อแน่นอนคล้ายๆกับเกมอื่นๆนะครับ เอาเชื่อนี่กดออกเลยนี่หว่า ต่อไปก็ option นะครับ option นี่มันมีอะไรให้ปรับบ้าง ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ปรับได้ว่าเราจะเอาหน้าจอประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นอะไร Background Music เอาให้ดังเท่าไหร่แล้วก็ ให้เปิดแบบว่าจะเอาเพลงจากเครื่องเราไหมหรือว่าไม่เอาก็ได้นะครับ แต่ว่า ไม่เอาแล้วกันเนาะ โอเค เพราะว่าของผมมันไม่มีเพลงในเครื่องอยู่แล้วนะฮะเราเล่นใหม่เลยแล้วกันนะ จะได้ไม่งงก็กด start new restart นะครับ แล้วก็ อันแรกหรืออันสุดท้ายก็ได้นะ ผมกดอันสุดท้ายไปแล้วก็มันจะสุ่ม นักร้องหรือนักดนตรีกีตาร์อะไรก็ได้มาเปียโนอะไรเงี้ย สุ่มมาคนนึงนะครับ ทีเนี้ยเราก็ปรับแต่งอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ได้ซื้อนะครับ เราก็กด save and ออกโอเค แล้วก็เราก็มาอยู่ในห้องสังกัดหรือเปล่า สังกัดนักดนตรีนะครับ ก็คุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วคนนี้ก็น่าจะเป็นผู้จัดการของเรานะครับ ก็แล้วก็คุยไปคุยไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็ เอาเป็นคอนเสิร์ตแรกของเรานะครับ อย่างแรกเลยเราอย่าเพิ่งลงไปนะ ให้เรามากดตรง REC อะไรสักอย่างนี้ก่อน ปั๊บแล้วก็ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะตั้งอะไรนะครับ มี6ค่ายปะ เอาอันนี้แล้วกัน แล้วก็ เลือกกีตาร์มาสักคนหนึ่งนะครับ ผมรู้ว่าผมอยากได้คนนี้มา ผมก็แบบมานั่งแท่นเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบ ต่อรองราคาอะไรอย่างงี้ปะ 10% นะฮะ ก็ว่ากันไป 10% นี้เขารับหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่รับนะ แล้วก็เซ็นสัญญาไปเอาไม่รับอีกยิบหายละผมเป็นมือเปียโนก็ได้นะฮะ อยู่ดีๆก็เปลี่ยนตัวละครมา อะไรวะเนี่ย โอเคผมเปลี่ยนมาเป็นมือเปียโนแล้วนะครับ แล้วก็หานักร้องสักคนหนึ่งนะ ซึ่งนักร้องก็ อีกคนนี้ได้ไหม เขาจะเอาหรือเปล่า โอ้โห มันมีพวกแบบค่าต่อรองอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะเนี่ย ผมชอบใส่ 10% ก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ เขารับไหมไม่รับนะ หรือว่าผมไปเลือกพวกค่ายดังวะ เราต้องเลือกพวกแบบไม่ได้เก่งมากก่อนนะ ไอ้กีตาร์นี่ได้ไหม ไว้เลือกได้สักคนหนึ่งอะ เอามาเป็นแบบคนในวงของเรา 7% ได้ไหม ไม่รับครับ อ๋อ ต้องใส่ค่าจำนวนตังค์ได้ป่าวะ 20,000 อย่างเงี้ยได้ป่ะ 10% มาแล้วครับ อ่ะ ตามนี้นะ โอเคทีนี้เราได้มือกีตาร์มาแล้วนะครับ อันเนี้ย เป็นให้ไฟเราแบบ ธรรมดาช้าๆหรือว่าแบบกระพริบเร็วๆ อันนี้เป็นเพลง ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ สมมุติว่าอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือตำแหน่งนะการวางว่าเราจะตำแหน่งวางอะไร เอาแบบ มือคีย์บอร์ดไว้ข้างหลังเนี่ย แล้วก็เอา จริงๆน่าจะเพิ่มนักร้องมาสักคนหนึ่งเนี่ย หานักร้องก่อน เอาหัวฟูนี่เอาปะ จ้างหัวฟูเนี่ย เราต้องเอาตังค์อัดให้เขานะ 5,000 10% มาปะ มาไหมมาครับ ก็ต่อไปก็เพลงนี่เรายังเลือกได้แค่เพลงเดียวนะ แล้วก็สมมุติว่าเราจะทดลองเล่นดูก็กด เนี่ยครับแล้วก็ มันก็จะเล่นอย่างนี้เลยนะ จัดตำแหน่งวางได้นะเอานักร้องไว้ตรงกลางนะ แล้วก็ เอามือคีย์บอร์ดไว้ข้างบนได้ปะ อันนี้ไว้ตรงนี้แล้วก็ คือแบบเปอร์เซ็นต์ค่าสีเขียวๆเนี่ยน่าจะมีผลอยู่ สมมติว่ากด ข้างล่างไปเลยนะ อ่ะนี่คือเล่นคอนเสิร์ตละ ถ้าเราเล่นหนึ่งเพลงเท่านั้นนะฮะแล้วก็กดอันแรกไป <laughs> โหนี่คือคนดูทั้งหลายแหล่นะครับ ที่เขาเข้ามาดูเรา ก็ค่าดาวค่าหัวใจก็ดูข้างล่างนะครับ ไอเพลงแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยดีมาก ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดปิดไป แล้วแต่เรานะครับ จริงๆเราสามารถเอาเพลงที่เรามีในเครื่องเนี่ย มาใส่ก็ได้นะ ผมไม่มีเฉยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่าก็ เนี่ยครับเราก็เล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกมาแล้วก็ได้ตังค์มา โอเค ครับตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับ ไว้คลิปนี้เดี๋ยวเราสอนกันเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ผมอาจจะสอนเกมนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายอมรับว่านี่ก็เล่นครั้งแรกจริงๆนะครับ เล่นไม่เป็นเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันครับ